อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ วันนี้จะมาพารีวิวสินค้าในสวนของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นชุดชั้นบันไดกระถาง 8 นิ้วนะคะ เราได้ทำการพัฒนาสินค้านะคะ ต่อยอดมาจนมาเป็นชั้นบันไดที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นสนิม แล้วก็ประกอบง่ายแสนง่าย ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูการรีวิวกันเลยนะคะ นี่ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ก็คือเจ้าชั้นบันไดที่เราได้ทำการทดสอบทดลองมาจนเรียบร้อย หาจุดบกพร่องแก้ไขปัญหาต่างๆ จนได้จุดที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งจะให้ทุกคนได้เห็นวิธีการประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวของจริงนั้นเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยนะคะ ส่วนอันนี้คือตัวโชว์ที่เราทำให้ดูว่ามีชั้นบันไดแล้วกระถางจะวางได้สวยขนาดไหนก็เป็นแบบนี้ไงคะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าชุดชั้นบันไดนะคะ ว่าเวลาลูกค้าได้รับชั้นบันไดไปแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของชุดที่คลุมพลาสติกดำแบบนี้ไปนะคะ เวลาหมูอ้วนจัดส่งนะหมูอ้วนจัดส่งทางขนส่งบริษัทแฟลกนะคะ ก็จะ ส่งไปในรูปแบบนี้เลย แต่พอแกะมาแล้วเนี่ย แยกประกอบมาเป็นจำนวน2ชิ้นหลักนะคะ ซึ่งชิ้นใหญ่เนี่ยก็คือชิ้นของขั้นบันไดนี้นะคะ ซึ่งหมูอ้วนเนี่ยประกอบสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะต้องประกอบเองจริงๆ ก็จะเป็นแค่ส่วนของขาบันไดนะคะ ซึ่งวันนี้หมูอ้วนจะพาประกอบด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปประกอบเนี่ยหมูอ้วนจะแนะนำนะคะว่าเจ้าชั้นบันไดตัวนี้ทำจากวัสดุอะไรนะคะ เจ้าชั้นบันไดตัวนี้นะคะ หมูอ้วนทำจากวัสดุก็คือเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ เหล็กกัลวาไนซ์เนี่ยมีความทนทานนะคะ 20 ปีไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นสนิมด้วย ที่สำคัญเนี่ยเจ้ากัลวาไนซ์ตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นเหล็กที่ไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นสนิมแล้วหมูอ้วนเนี่ยยังได้ทำการพ่นสีให้อีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเคลือบถึง2ชั้นนะคะ เวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยรับประกันว่าสีก็จะสดงดงามแน่นอนนะคะค่ะและขนาดที่หมูอ้วนใช้นะคะ ถ้าขนาดของขาบันไดนะคะ ตัวนี้เป็นขาด้านหน้านะคะ ขนาดของขาเนี่ยเราจะใช้เหล็กกัลวาไนซ์อยู่ที่ขนาดเหล็ก1นิ้วนะคะ ส่วนขนาดของฐานบันไดนะคะ ตัวรับน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด6หุนนะคะ ซึ่งหมูอ้วนทำใช้เองในสวนแล้วนะคะ นี่ขนาด6หุน ตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักกระถาง 25 กระถางได้อย่างสบายสบายเลย สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะมีกระถางที่ ใส่หินใส่อะไรมาก็ยังสามารถรับได้นะคะ ซึ่งโครงตัวนี้ทั้งหมดเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แต่นี้วิธีการประกอบง่ายมากเลย เมื่อลูกค้าแกะพลาสติกดำออกมาจะเจอสินค้าทั้งหมดอย่างนี้นะคะ เราก็จะประกอบกันด้วยวิธีการ อันนี้คือหน้าบันได เราจะคว่ำหน้าบันได ค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็ทำได้นะคะ เราจะคว่ำหน้าบันไดแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยขาจะสั้นด้านหลังขาจะยาวนะคะเราก็จะใส่ตัวขานะคะซึ่งตัวขาเนี่ยจุกจะอยู่ด้านล่างจุกหมายถึงว่าจุกรองรับพื้นดินนะคะเราก็จะใส่ และเราก็จะสังเกตนะคะจะมีรูนะคะให้รูมัน ตรงกันระหว่างขาหน้ากับขาหลัง ใส่ไปท่านี้เลยนะคะ ถ้ารูอันนี้อยู่ด้านบนอันนี้อยู่ด้านล่างก็ให้ทำตรงกันนะคะ รูบนกับรูบนจะต้องตรงกัน นะคะ แล้วเราก็จะมีเหล็กที่จะเป็นตัวค้ำด้านข้างกับด้านหน้านะคะด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหล็กสั้นด้านหน้าจะเป็นเหล็กยาวนะคะ เหล็กสั้นก็คือตัวนี้เขาจะสั้นกว่านะคะเขาก็จะคอยค้ำท่านี้เอาไว้นะคะเดี๋ยวหมูก็จะใส่น็อตให้ดู ในชุดเนี่ยหมูอ้วนจะแถมน็อตกับประแจไปให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน เราก็จะใส่น็อตมาท่านี้เลย แล้วก็ใส่คานค้ำด้านล่างไป นี่นะคะใส่คานค้ำไปท่านี้เลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่น็อตเข้ามานะคะ ใส่คานค้ำขันน็อตนี่คือเสร็จแล้วสำหรับ ขาด้านข้างนะคะ เรามีทั้งหมด4ขาบันไดของเรานะคะอันนี้ก็คือเสร็จไปแล้ว2ขา และนี้ก็อีก2ขา นะคะ เดี๋ยวเราก็ประกอบคานด้านข้างเลยก่อนเลยนะคะ ก็ใส่น็อตเข้าไปท่านี้เหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้ามันจะยาวกว่าด้านข้างนะคะตัวนี้เราจะสังเกตได้ด้านนี้จะยาว1 เมตรนะคะเราก็ใส่เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะการประกอบของเรา ตอนนี้เราก็จะตั้งขึ้นนะคะ อย่างนี้คือพร้อมใช้งานแล้วมาเดี๋ยวหมูอ้วนก็ตั้งให้ดูนะคะวิธีการตั้งนี่ยกขึ้นมาท่านี้ได้เลย นะคะนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ก็คือเจ้าชุดชั้นบันไดนะคะที่สำหรับวางกระถาง8นิ้ว5ขั้นได้25กระถางนะคะตอนนี้บันไดนี้นะคะมีขนาดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวหมูอ้วนจะวัดให้ดูเลยนะคะขนาดความกว้างของบันไดนะคะถ้าใครจะซื้อไปตั้งที่บ้านก็สามารถวัดได้ง่ายๆก็คือความกว้าง1เมตรนะคะ ความยาวนะคะความยาว1เมตรนะคะความกว้างของบันไดนะคะก็จะอยู่ที่ ความกว้างของบันไดจะอยู่ที่96 เซนติเมตรนะคะความกว้างจะอยู่ที่96 เซนติเมตรความสูงสุดของบันไดนะคะจะอยู่ที่92 เซนติเมตรนะคะด้านหลังนะคะความสูงด้านหน้าก็จะอยู่ที่60 เซนติเมตรนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่มีพื้นที่นะคะไม่เกินเมตรคูณเมตรนะคะก็สามารถที่จะวางเจ้าชั้นบันไดนี้ได้ง่ายๆนะคะในมุมระเบียงข้างบ้านนะคะหรือในมุมสวนสบายๆและได้แน่นอนนะคะเจ้าชุดชั้นบันไดเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ราคา 3,000 บาทถ้วนนะคะฟรีส่งด้วยนะคะที่สำคัญเลยชุดนี้หมูอ้วนยังแถมป๊อกกี้ให้อีก1อันเหมือนเดิมนะคะค่ะลูกค้าก็สามารถนะคะที่จะสั่งซื้อนะคะในชุดชั้นบันไดในราคา 3,000 บาทนี้ได้กับหมูอ้วนที่ ID Line ด้าน ล่างนี้เหมือนเดิมนะคะเป็น LINE แอดนะคะอย่าลืมทักและติดต่อมานอกจากเจ้าชั้นบันไดนะคะหมูอ้วนก็ยังมีชุดชั้นแนวตั้งนะคะชุดแขวนกระถางเอาไว้บริการอีกหลายอย่างเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาหาหมูอ้วนได้นะคะที่ ID Line ด้านนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้กับชุดชั้นบันไดกระถาง8นิ้วนะคะถ้าใครสนใจอย่าลืมทักมาหาหมูอ้วนได้นะคะส่วนใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปดีๆคลิปนี้ให้หมูอ้วนด้วยเพื่อให้คนที่กำลังต้องการชั้นบันไดวางกระถางให้เป็นระเบียบในสวนในบ้านของตัวเองได้ชมคลิปนี้นะคะจะได้มีชั้นบันไดเอาไว้ใช้ในบ้านในสวนของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ